สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ เหมือนมีนัดกันเป็นประจำว่าทุกๆเดือนเราเจอกัน ในเดือนพฤษภานี้กำลังดาวมันก็เปลี่ยนไป อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับกำลังที่เกี่ยวกับชะตามันก็จรกันไป ในเดือน พฤษภาคมนี้นะครับเป็นเดือนงูครับกีจียิก เป็นงูดิน เพราะนั้น ในเดือนนี้มันจะมีเรื่องราวของการติดต่อพบปะเจรจา เกิดขึ้นมากมาย ไฟไปเกิดดิน นั่นแสดงว่าโว้ยไปแซ่เท่า เมื่อไฟไปเกิดดินการเจรจาติดต่อมีทั้งทางในกับทางนอกจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ดู โดยเฉพาะนะครับ เดือนนี้คนเกิดปีงู จะมีแรงนิดหนึ่งมีแรงกระตุ้น มีโอกาสเพื่อนฝูงก้าวเข้ามาช่วยเหลือ คนที่อ่อนแรงอยู่จะมีแรงเขาเรียกว่าอู่ทั้งปีเกียงและเกียบใช้ทั้งคนดีและไม่ดีเข้ามาสู่ถ้า จังหวะคุณเป็นวางแผนชีวิตให้เป็น งูจะประสบกับความสำเร็จ ส่วนคนเกิดปีไก่ วันนี้โชคดีโดยเฉพาะ ผู้ใหญ่จะสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาความรู้จะดี มีโอกาสได้ไปศึกษาโรงเรียนดังๆใหม่ๆเกิดขึ้น นั่นไก่นะครับคนเกิดปีวัวล่ะ ติดต่อพบปะเจรจาเดินทางจะก้าวหน้าและก้าวไกลมากขึ้น แต่มีปีหนึ่งต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง คือคนเกิดปีหมูครับ เคยดีมาหลายเดือนแต่ในเดือนนี้คนเกิดปีหมูกับงูปะทะกัน หมูกลัวอะไรครับหมูกลัวตะขาบ ตะขาบขัดปั๊บเดียวหมูตายเลยฉะนั้นในเดือนนี้ หมูไปเดินป่าต้องระวัง งูครับ ให้ระวังงูกัด ตายเลยนะถ้าช่วยไม่ทันแล้วมีปัญหาฉะนั้นงูคืออุปสรรค งูคือสิ่งที่คุณคาดหวัง แบบกัดไม่ปล่อยศัตรูที่เป็นศัตรูคุณ มันก็ไม่ยอมให้คุณลอยหน้าลอยตาอยู่ได้มันก็จะเอาเรื่องแปลว่าเดือนทั้งเดือนปีหมูอันตรายทั้งสุขภาพและอันตรายที่เกี่ยวกับการเดินทางขับรถระบบไฟต้องเช็คให้ดี ขับรถที่นั่นมีไฟไหม้อย่าเข้าไปใกล้คนอื่นไม่โดนแต่หมูจะโดนนั่นคือมีปัญหา เอาละครับผมมาเข้าสู่ทั้ง12นักษัตรว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง คนเกิดปีหนู <coughs> อูเจี้ยกัวบวกกับเจี้ยใช้ นั่นภาษาศัพท์ของดวง แปลว่าตำแหน่งหน้าที่มาเยี่ยมเยือนคนเกิดปีหนู แล้วนำเงินเก่าที่สะสมเอาไว้ มาใช้จ่าย แสดงว่าภายในครอบครัวของคุณคนเกิดปีหนู จะถูกครอบครัวสนับสนุนอยากจะลงทุนเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่อยากจะไปติดต่อใครนั้นเงินทองจะไหลออกมาง่าย ความ support เมียก็จะออกมาช่วยนั่นหนูก็ถือโอกาสทองตัวนี้นะครับ ปรับและทำไปนะครับ มาถึงคนเกิดปีวัว เพื่อนฝูงคนกันเองพี่น้องให้ความช่วยเหลือมีความกระตือรือร้นคนเกิดปีวัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีพลัง พร้อมทั้งมีความคิดความอ่านที่ดีขึ้น เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษา ที่อยากจะไปเรียนรู้ในสถานศึกษาที่ดีๆ ครูที่เก่งๆไปติวเตอร์และพบกับความสำเร็จ นักวิชาการก็จะก้าวหน้าก้าวไกลมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีเสือ เดือนนี้ปีเสือ เจี้ยชัย เจอกับเพียงอิงความคิดความอ่านคุณก้าวหน้าก้าวไกลชิ่งคุณสามารถนำเงินเก่าเก็บนั้นมาพัฒนาตกแต่งให้มันจนกระทั่ง กลายเป็นเงินสดๆได้ คุณสามารถทำเงินดิจิตอลกลายเป็นเงินสดได้ เงินคิดว่าดิจิตอลมันไม่มีค่าแล้วแต่คุณสามารถ เปลี่ยนแนวความคิดดีขึ้นได้ นั่นคือเทคนิคของคนเกิดปีเสือบริหารการเงินค่อนข้างไปในทางที่ดี ระวังเรื่องคดีความสักนิดนะครับ มาดูคนเกิดปีกระต่ายนะครับเกิดตัวเพียงใช้เจอเจียกัว เพียงใช้คือการใช้เงินผิดประเภท การลงทุนเกินกำลังของตัวเองระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ แต่ไป เจอตัวเจียกัวคือความเป็นระเบียบเรียบร้อยฉะนั้นมันมีผลดีอยู่อย่างหนึ่ง การวางแผนการเรื่องของเงินทองของคุณ ที่ไม่เป็นระบบระเบียบเลยกลับเข้าสู่ระเบียบเป็นเรียบร้อย กลายเป็นคนที่มาทำรายรับรายจ่ายอย่างสมบูรณ์แบบกระต่ายค่อนข้างดีในการวางแผนชีวิตนะครับ หันไปดูคนเกิดปีมังกร เกิดปีมังกรเดือนนี้เป็นเดือนไฟกระตุ้นธาตุดิน ความรู้ความสามารถดี ความคิดความอ่าน มองนอกกรอบ คุณอาจจะวางแผน ลดอีกอย่างหนึ่งแล้วเพิ่มอีกอย่างหนึ่งในหน่วยงานของคุณ เช่นบริษัทนี้สงสัยเห็นว่าการค้านี่ลงทุนมากไม่สมหยุดซะเลยแล้วเปลี่ยนรูปแบบใหม่นี่คือเทคนิคของคนเกิดปีมังกรครับมาคนเกิดปีงูครับ ปีเกียงูเจองู เจอความคิดความอ่านมีแรงยุมีแรงกระตุ้น งูสองตัวเคยกัดกันเองตายนะแต่ว่าเที่ยวนี้มันมากระตุ้นให้ มีงานบุญงานกุศลจ่อเจียซิงมีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยว ทัวร์มัคคุเทศก์จะมีอยากจะท่องเที่ยวนะครับคนเกิดปีงูเดือนนี้อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศ งูเที่ยวที่ไหนได้ดีนะครับดินเกิด งูนะได้เที่ยวในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติความสุขจะมีมาก เหมือนกลับเข้ารังตัวเอง เรามาดูคนเกิดปีม้านะครับอยู่เซียกัว เจอเกียบใช้ เพื่อนฝูงมันยุให้คุณแสดงความสามารถฉะนั้นสนองตัณหาเลย ใครที่มีความสามารถเช่นนักร้องเก่ง แต่เก็บตัวเงียบ แล้วอยู่ๆมีแรงกระตุ้นให้อยากจะมา เขาเรียกว่า cover เพลงออกมาเลยครับ มาจะประสบกับความสำเร็จในการทำของเก่าๆรีมิกเป็นสิ่งใหม่ๆโอ้โห เนี่ยมันจะโดดเด่นแล้วมีพลังมาก เรามาดูคนเกิดปีแพะครับความเป็นกันเองกับทุกคนในคนเกิดปีแพะ ในเดือนนี้จะเจอเชี่ยอิงจะเริ่มมีสมาธิ จะนั่งนิ่งขึ้น ความเข้มข้นจะเบาลงหันมาศึกษาตำรับตำราคนเกิดปีแพะก่อนนอนอาจจะหยิบบทสวดมนต์มาฝึกท่องสวดมนต์ต่างๆเพิ่มความเข้มขลังแล้วมีระเบียบแล้วเชื่อฟังพ่อแม่ดังนั้นเด็กที่เกิดปีแพะ จะหันกลับเข้ามาสู่ บทบาทของเด็กอีกครั้งหนึ่ง พ่อแม่ว่าอะไรก็ตาม นั่นกลายเป็นเด็กนิสัยดีอีกทีหนึ่ง มาคนเกิดปีลิงครับแหมตัวนี้ เพียงอิงเจอชิกสัว มันมีสองอย่างเพียงอิงคือความคิดกว้างไกล ชิกสัวคือนักเลง คุณกำลังอยากจะเอาชนะ ไอ้คนที่มาเป็นนักเลงในแถวบ้านคุณเนี่ย คิดยังไงนะ <laughs> มันมาจอดรถหน้าบ้านทุกวันคุณคิดยังไงซ้อนแผนโทรศัพท์เรียกตำรวจมายกไปหรือยังไงเนี่ยนี่คือ กำลังสมองการวางแผนของคุณเพื่อจะแก้แค้นอะไรสักอย่างถามว่าทำสำเร็จไหม เดือนนี้มันอู่ฮะ ทำสำเร็จครับอยากทำทำไปเลยครับ เรามาดูคนเกิดปีไก่ครับความรู้ความสามารถดี เจียอิง เจอเจียกัว มันมีสองอย่าง เจียอิงคือแม่การเรียนรู้ที่เต็มที่เจียกัวคือความรู้ความสามารถและตำแหน่งหน้าที่ ความรู้จะส่งผลถึงการแข่งขันต่อสู้ชนะได้เป็นข้าราชการเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสอบ เพื่อรับราชการ แล้วต้องเป็นไปตลอดชีวิตนะเป็นข้าราชการ ที่ มีคุณค่ามากที่สุดนั่นคือคนเกิดปีไก่ เรามาดูคนเกิดปีหมาต่อไปครับเก็บใช้สู้กับเพียงอิง ความคิดความอ่านดีมาก คนเกิดปีหมาพยายามถ่ายทอดความรู้ที่คุณมีทั้งหมดตรงนี้ให้ลูกน้องให้คนใกล้ชิดได้รับรู้ว่า คุณนั้นผ่านประสบการณ์ยังไงประสบการณ์อย่างนี้นะครับแล้วคนรุ่นใหม่จะมาอัพต่อประสบความสำเร็จเหมาะกับเป็นครูบาอาจารย์ถ่ายทอด มีปัญญาอะไรเขียนเป็นตำราให้หมด หมาจะสำเร็จครับ สุดท้ายคนเกิดปีหมู เดือนนี้ถูกชงชิกสัวหนึ่งเจออันธพาลมาเล่นงาน ชิกสัวมก็รู้แล้วแย่งชิงทุกอย่าง เพียงใช้ หนึ่ง ความลับที่ไปแอบมีเด็กๆเอาไว้จะถูกเปิดเผย มีสองอย่างที่ถูกเปิดเผยได้หนึ่งตัวเพียงใช้มีลูก แม่นนะ แปลว่า สาวที่คุณไปติดติดเกาะแกะนี่เกิดท้องขึ้นมาแล้วครับพี่หนูท้องแล้วยีหมูจะทำไง สองประเด็น คุณไปเอาเงิน ของอันธพาลมาเขาก็ตามมาเอาคืนเดือนนี้หมูเก็บตัวดีที่สุดอย่าไปซ่าไม่ปลอดภัย <laughs> นี่คือ12ปีเกิดง่ายๆในเดือนพฤษภาคมนี้ วางแผนให้ดี โชคชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตอยู่ในมือของคุณโชคดีมีความสุขครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ